เฮ้ย
ไม่จะไม่ได้กลัวมันมานะ กลัวคนนี่แหละ
ฝนจะตกแล้ว <laughs> พ่อดูมันแทะดิ
พอ ดูท่าทันจิโร่
จำฮับดูเม่นแทะก่อน
แล้วดิสิวมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ
นั่นน่ะดูดิคุณพ่อเชื่อไหมโขกไปเรื่อยๆกระดองมันจะแตก
โอ้ยเก่งมาก
เดี๋ยวไม่ทนไม้อ่ะ
อีเห็นไม่นอนไม่กินแน่นอน
น่ารักอ่ะ โอ้โหลมแรงมากเลยเฮ้ยไม้ปลิวแล้ว ไม้ปลิวเลย
สวนสัตว์ค่ายสุรสีห์ อาหารเต่าตะกร้าละ10 บาท อาหารกระต่าย นี่เต่ากับกระต่ายนะ
เอาน้ำปั่นล้มส้ม
เอาน้ำ
เอาอะไรดีครับ มีน้ำปั่นลูก
รสส้ม
ส้มเนาะ น้ำส้มค่ะ
ส้ม
มีขายส้มตำด้วยอ่ะพ่อ
ครับ
25ใช่ไหมคะ
ครับ
ไปให้สัตว์ใหญ่ก่อนไหม ม้ากินแตงกวาเหรอ อ่ะ สัมภาให้ลูก โอ้ย เก่งจัง อ่ะ จับมือแม่
ฟันดิ
อุ้ย ขอโทษ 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 ฟังเลเซอร์ด้วยนะ
เดี๋ยวซื้อตรงกลางเหรอ
แม่รอดละ อุ้ยพ่อเราไม่เคยมาตรงนี้ เหมือนเขาทำใหม่อ่ะ แม่เห็นอันนั้นอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆ เฮ้ยทำท่ามีหมีควายด้วยอ่ะ โอ้ยเขากิน โอเค โอ้ยเก่งมาก หมูต้องภาพแม่ว่าหมูกินกะหล่ำ
โคเหรอ
อ่ะ อ้าวเธอไม่กินแตงเหรอ
ทำไม
ฉันให้แตงเธอ เธอไม่กินเหรอ อุ้ยสงสารน้องหมูอ่ะ น้องหมูไม่ได้กินนะ ทำไงอ่ะ อุ้ยไม่อยากให้ตรงพื้นเลยมันกินกับโคลนอ่ะ มันกินโคลนเข้าไปอ่ะ แล้วดูอย่างนี้ไม่เห็นหมูเลยนะ หมูมันแบบมืดตื้อๆอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋องวดนี้เขาไม่ได้ให้แตงกวาเนาะ
ฟักทอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธออย่าอยู่เธอเคยแกล้งหมู
ต้องอยู่กับหมูนะแม่
ปกติหมูมันต้องอยู่อีกอันหนึ่งปะ เอาเร็วยื่นมาขนาดนี้แล้ว โอเค โอ้พยายามมากแล้วเราอ่ะ
นี่หมูป่าของจริงนี่
อุ้ย
หมูของจริงนี่
อะลูกอะ
เฮ้ยมีอีกตัวนี้
เฮ้ย
มันซ่อนอยู่
อุ้ย
มีเขี้ยวไหมแม่
ถ้ามีเขี้ยวปะ
มี
จริงเหรอเย้ จอมทัพแม่รู้แล้วจอมทัพล่อตัวใหญ่ให้แม่หน่อย
อ่ะฮะ
จิ้มจิ้มเอาไม้จิ้ม
ไม่เอานะของหนูนะอ่ะ เอามาของหนูไป เอาไว้หนูไปโอเค
นี่ไงนี่ไงถืออันนี้ไว้นะอ่ะถืออันนี้ข้างนึง ครับ ยอด จิ้มใหม่จิ้มใหม่ได้ ถ้าพร้อมยัง
เดี๋ยว มันจะกินแต่ไม้อ่ะมันไม่กินแตงกวา หนูมีวิธี
อุ้ยสนุก
ฮะ
สนุก
แต่หนูมีวิธี
จริงเหรอ
เอาแตงกวาให้หนู แตงกวา เดี๋ยวหนูล่อให้มา
พอแล้ว
ไม่ ยายยาย
สนุกอยู่กับหมูนี่แหละแม่ว่า
จะมาจะโยนไปเลยโยนไปตรงแนวเสียงอ่ะ
เออเร็วตัวเล็กเร็วตัวเล็กเร็วตัวเล็กวิ่งตัวเล็กวิ่งตัวเล็กวิ่ง
เอาหาไม่เจอ
ไม่เป็นไร
แตงกวากระโดดไปหนึ่ง
ไม่เป็นไร แม่จิ้มให้
แมวนี่ก่อน
ไปให้ฮะ ให้ควายหน่อย ไม่ทันตัวใหญ่กินหมดเลยปะ
กินเก่งเนาะ
มาให้ควายมาเร็ว
โดมันไม่ได้ใช่ไหม
เขา เขาไปดิ เขาไปดิ ขูด โคเด็กเหรอ
ครับ แม่จะให้ตัวเล็กนู่นนะ
แม่ยังไม่ได้เสียง
เร็วๆ
อุ้ยฉี่แล้วครับให้ตัวเร็วครับให้เลยให้เลย เรียบร้อย
แม่ดูควายฝั่งนี้ดิ
พี่จ๊บตัวใหญ่มันแน่เอาอะ
แม่เจอ แม่
เฮ้ย
แม่ไม่เห็น
อ้วนเห็นเหรอ
โมเห็น จะมาโดนแขนแม่อยู่แล้วอ่ะ
หนูเห็นว่าอยู่ตรงเนี้ย
จริงเหรอ
อืม
เธอ
เมื่อกี้เห็นว่าอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มา พ่นน้ำลายใส่แม่ดูดิ
นะ
อุ้ย งับ สะใจ
ถามใจเวลาเธอหัวมีแต่เลอะโคลนใช่ไหม ไม่จับ
อุ้ย
ไม่จับไม่ได้กลัวมันมานะ กลัวโคลนนี่แหละใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
อุ้ย
จมูกดูจมูกดิ ดูดิ
ฝนจะตกแล้วอุ้ยจำพามีอีกเต็มเลย พามาเร็ว เฮ้ยจำพาเขาเดิน
มันติดใจดูดิ
เธอทำฉันตกใจอ่ะ อุ้ยน้องตัวเล็กนี่น่ารักจังเลยอ่ะหามาดิ
ปัดตามแม่ไปลูกปะ อันนี้มีหนอกแม่
ครับเร็วเดี๋ยวตัวใหญ่แย่ง
มีหนอกเลยลูกเร็ว
เดี๋ยวตัวใหญ่แย่งให้ตัวเล็ก โอเค
เอาไหม ให้วัวก่อนดูวัวหิวแล้ววัวจะเลียแล้ว
เอา ให้ทุกตัวให้ทุกตัวอันนั้นให้แล้ว
ให้วัว
ให้ทุกตัวอันนี้มาตามแม่มา
กระหล่ำใช้ได้แฮะ ใหญ่ดีอะ
อ่ะลูกอันนี้โอ้ย ทำมา ให้ตัวนี้สีขาว
ก็
แย่งสะใจเลยอะ
จุกจุกอย่าแย่งกันไม่เป็นไรเราให้เธอไปแล้วไง
เธอก็กินของคนอื่นได้นี่ใช่ไหม่
ใช
มีเพียบเลยคนอ่ะใช่ไหม แม่
ครับ
ถ้าเรามั่นใจในสิ่งไหนมันก็จะเกิดขึ้นแม่
จริงเหรอ
จะว่า จริงใช่ป่ะ มันจะมั่นใจไหมว่าตัดมา มั่นใจไหม มั่นใจ
แม่ชอบหมูมากเลยอ่ะ
อุดอุดอ่ะ ฝนตกแล้ว เมื่อกี้แม่ไทยหนูอ่ะ
จริงเหรอ
เร็วๆฝนตกแล้ว
ไม่ตกหรอกอุ้ย
เรายิ่งมั่นใจมันยิ่งออกมา
แม่นึกว่าพ่อเหยียบเต่าอุ้ย
อุ้ยน่ากลัว เร็ว
เฮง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 
อาจจะถูกหวยแล้วมั้ง
ถ้าเราเจอเต่าอ่ะแล้วเราเอาแป้งถูเต่าได้นะจะถูกหวย จะเห็นตัวเลข
ล่ะ ล่ะ
ใช่ จะลองไปถูกกระบองเต่าเอิ่มกันแล้วไหมเผื่อจะได้หวยเอาไหม
แต่หวยออกวันนี้แล้วนะจอมทัพ
เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
35 35
โอ้ยมาบอกเลยตอนนี้อ่ะมันออกไปแล้วมั้ง
356
ช่างมันเถอะ โอ้ยเธอน่าสงสารจัง
ทำไมเธอ อยู่ตัวเดียว
แต่เราคีบไม่ได้อ่ะ
สงสัยแม่กับพ่อไม่ให้มาใช่ไหม สงสัยแม่พ่อวิด
อุ้ยเดินทางไหนอะพ่อ
โอ้โจ กลับแล้ว
เราต้องไปกรงม่วงนั้น ทับเราจะไปยังไงทับนำ
โอเค
กรงม่วงนั้นนะ
โอเค นั่นใช่ไหม
ไปให้ถึงกรงม่วงนั้นนะใช่
ตามมานะ
โอเค แน่ใจไหมเนี่ย
แน่ใจ
ทำไมเรากลับมาเจอหมูอีกแล้วอะ พ่อดูหมูตรงนั้นมันเป็นอะไรอะ
สมพันธุ์ ไม่ใช่ลูกหมูแล้ว โตแล้ว
อุ้ย ผู้นำทางเร็วจุง โอ้ยผู้นำทาง ผู้นำทาง ผู้นำทางรอหน่อยผู้นำทางเจอเลเซอร์อีกแล้วผู้นำทาง เย้ กรงม่วงของแม่ ขอบคุณค่
โอ้โหลมแรงมากเลย เฮ้ยไม้ปลิวแล้ว ไม้ปลิวเลย ใครเก่งที่สุดแม่
ทำไมแตงกวาหล่นเต็มเลยอ่ะ กินไหม
มาตาย เดโยไปโดไปดาดันใจไปดาโดกากาโจไปดาวานันนาฟุนโจฮ่าฮ่าเดโดไปโดไปดานามันนานานา
กินกะหล่ำไหม
กินหมดชั่วโมงนี้หิว
ขอบคุณมาก พรุ่งนี้ไม่มีไส้กรอกเนาะ
อืมไม่มีแต่ลอกกินหมดหรอมั้ง มันกินหมดเลย
ว้าว
ดูดิดูดิดูดิ
อยู่ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
อ่ะทำพับอ่ะลูกอ่ะให้เขาชิ้นใหญ่หน่อยอยู่คนเดียว
งับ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 
เขาเก่งนะเขาใช้มือเอาลงก่อนนะ
ใช่
ปลาลูก เอาแล้ว
เจออะไรอีกเนี่ย
เม่นน้อยกลอยใจ
ลมแรงมากแม่
เม่นไม่ตื่นเลยเหรอ
เม่น
เม่นกินแตงกวาบอ
หรือว่านี่คือวันสิ้นโลก วันอันนี้คือวันสิ้นโลกอ่ะ
จริงเหรอ
ลมแรงขนาดนี้
โอ้ยน่ากลัวเหลือเกิน
ทุกคนต้องตายวันสิ้นโลก
ว้าย
อุ้ยนี่น้องอะไรอ่ะ
อุ้ย เม่นใหญ่แผงคอยาวมาแล้ว
ข้าง
อันนี้น้องอะไรอ่ะพ่อมันไปพ่อทานไหมเนี่ยอีเห็น
โหมันแหลบ ที่เห็น
อีเห็นไม่กินแน่นอน
ปกติไปไม่เคยตื่นเลยนะแม่มันหลับนะปกติอะ
หล่อไม่ท่อนไม้อ่ะ
อีเห็นไม่นอนไม่กินแน่นอน ขอบคุณมาก ทำไงดี
ขายแค่ไม่
ครับอ่ะลูกอ่ะ ตัวอื่นไม่หิวเหรอ
<laughs> เหมือนหนูเลยเนาะ เหมือนคาปิบาร่าเหมือนกันนะ
ครับอ่ะ แหมเลือกกินด้วยนะจ๊ะ
มันไม่กินแตงกวาแม่
มันไม่กินแตงกวาฉลาดสุดๆ ทับอันนู่นตัวนั้นกินนู่นแตงกวา
อ๋อรออยู่นู่นอ๋อแม่เขารออยู่ว่ะนะครับเร็ว
นู่นรออยู่นู่นเร็ว เร็ว
รู้นะว่ารออยู่เนี่ย แค่ยื่นมือนะ
น่ารักอ่ะ
แม่มาแม่จะเสียบกระหล่ำให้เม่น
เดี๋ยวดูท่าอิโนสุเกะ
เม่นเร็ว
เดี๋ยวดูท่าอิโนสุเกะนะ
ครับ ขอไม้ให้แม่หน่อยครับ แม่จะเอา
ระวังเจ็บนะ
กระหล่ำให้เม่นก่อน อยากให้ทั้งอันเนี่ยมันให้บอได้
มันรูเล็กอ่ะ ใช่ไหม พอดูท่าอิโนสุเกะ
พอดูมันแทะดิ
พอดู พอดูท่าทันจิโร่
จอมทัพดูเม่นแทะก่อน
มาดูแม่แท้เลย คุณแท้กระหล่ำดิ
กินอยู่ตัวเดียวเนี่ยอุ้ยดูเขาแพ้เขาแพ้เขาแพ้
ไม่ได้แล้วแม่มันเอาไปแล้ว
เก่งมากเอาสู้เขาถ้าจะกินอะสู้เขา เก่งมาก
What กินได้ไง
นาน ดูไปแล้ว
พอดูนะท่าทันจิโร่ผ่าก้อนหิน
จริงเหรอผ่าได้ไหม
ตัวนี้กินไหมเนี่ยเอา กินมั้ ไม่กินโอเคไปแล้วนะ
แม่จับดูท่าผ่าก้อนหินทางทันจิโร่แม่จับดู
บุยบุย ไหนอะ เอามาลูก
สรุปอะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ
กงเสือดาว
ไม่ไงแม่
หาไปไหนไม่รู้
ไม่ไงโดนมันเป็นนกแล้วไง
แม่จิ้งจอกอยู่นู่น
มีจิ้งจอกอยู่อีกเหรอ
จิ้งจอกสีทองอ่ะ
มันจะหาล่าตอนคืน
จริงเหรอ
มันหมาเดียวดายอ่ะ
มันดักล่าใช่ไหมล่ะ
เอาผู้นำ ไป
ดูวิเปิดประตูได้ไหม อ้าว
เอาแล้วผู้นำเอาผู้นำเปิดให้ด้วย
นะ
นี่ไหมนั่นไงจิ้งจอกสีทอง
เฮ้ยเราเจอก็โชคดีสิ
จ้าสวัสดีครับ
ใครให้แตงกวาเนี่ย
พ่อขอถ่ายหน่อย
ใครเจอจิ้งจอกสีดำคือโชคดีห้ามจับจิ้งจอกสีดำ
แล้วกินปะ อันนี้กินปะ ไม่น่ากิน ครับเอามือไขว้หลังนะลูก อันนี้กินปะ
เขานอนแม่
แล้วเป็ดกระห่านไปไหนหมดอ่ะ ปิดประตูครับ ถือไม้ระวังอันนี้แม่จะไปให้ม้าแล้วนะ ม้ากินเก่ง
หมดแล้วเนาะ
จริงๆอยากไปให้หมูแต่ว่าไม่ทันหมูตัวใหญ่
แล้วหนูมีพลังจริงไง
พลัง
คุ้มกับการไม่นอนจริงๆใช่ไหม
ใช่
หรือไม่ทำให้ทุกอย่าง มันจะ ไม่ทำ
วิแม่ขอโทษ
แล้วขอโทษจิ้มตูดแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
แล้วกินแตงกวาปะ
แล้วขอโทษจิ้มตูดแม่
ดูดิ ไม่กินแตงกวาด้วยนะแต่ตัวนี้เหมือนกินทุกอย่างนะอ้าว ฉันไม่มีกระหล่ำให้เธอแล้ว
กระหล่ำมันหมดแล้ว
แล้วอันนี้กินแตงกวาปะ
เมื่อกี้มันยื่นมือเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะลูกอ่ะ โอ้ยน้องน่ารักมาก
อยากกินน่ะอย
น้องไม่กินกระหล่ำอ่ะ
ากป้อนให้เนี่ย
อ่ะ
ป้อนแตงกวาให้เนี่ย
อ่ะลูกอ่ะ
น้องชอบกินแตงกวาตัง
แล้วเอาไม้นั้นมา รอน้องเคี้ยวก่อน โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
งับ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  เอาไปแล้วอิ่มแล้วมั้ง
น้องอิ่มแล้ว
เอาเขาไปเคี้ยวลูก
น้องเขาไปกินน้ำ
เขาไปเคี้ยวแป๊บนึงให้เวลาเขาแป๊บนึง
เขาไปกินน้ำ
เขาชอบน้ำ
น้องกินยัง
อ๋อไม่น้องคอแห้งแม่ว่านะ
อืม
โอ้ดูสิ อ่ะลูกอ่ะ ให้แตงกวาอันนี้ให้หมดเนาะ
น้องไม่ชอบกินน้องชอบกินแตงกวา
เราสนุกขึ้นมาเฉยเลยอ่ะเราอ่ะ
น้องน่ารักอ่ะใช่ไหม
ใช่น้องน่ารัก
น่ารักสุดแล้วอ่ะ ในวันเนี้ยน้องน่ารักสุดแล้วใช่ไหม
มันคือตัวอะไรนะ
น่า
ตัวนาคเหรอ
เฮ้ยมือน้อง นิ่มจัง อ้าวน้อง หยิบเร็วๆโอ้ย
โอ้ย
น้องคอแห้งเหรอ
เขามีละเขามีเยอะแม่
น้องคอแห้ง
น้องก็เองเงี้ยว
แต่น้องไม่กินกระหล่ำนะพ่อ
น้องเก่งนะน้องไม่กินขนมอ่ะ น้องกอยเองเหรอ น้องเอาไหม
งับแล้ว
โอ้โห อ่ะชิ้นสุดท้ายครับ
เก่งมากเหรอ
อืม
What the freak มันหายไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ หายไปไหนอ่ะ
มันหายไปแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะไป
หายในช่องรูนั่นน่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวน้องก็หากินเองได้ลูกปะ ไปให้ม้าก่อน อ่ะ แม่จิ้มให้ละ
ถือให้ก่อน
จริงๆม้ามเคยอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เขาปรับปรุงใหม่
อาจจะใช่
ให้มาเข้าไป
นี่วิธีใหม่
นี่
ฉันให้แกใส่ถังให้แก
แล้วมาฝากนี่สิลูก
ใส่ถังให้
ไม่เป็นไร
ที่ใหม่ใส่ถังให้ใส่ถัง
ไปหาต้องไปหาเต่าก่อน แล้วก็ไปคืนถังด้วย
ไม่รู้ตังอยู่ไหนใช่ไหมรอพ่อมา เดี๋ยวถือให้มา
ไม่เป็นไรลูก
ไม่อะไรพ่อไม่อะไรกลัวพ่อเย็น
แล้วดูกิ่งไม้หล่นนะพ่อ
ถือนี่ถือเชือกนี้ถือเชือกนี้ ไป
พ่อไป มา พ่อถ่ายคลิปอยู่
ดูเต่าสองตัวนั้นดิเดินตุ้ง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 
ใช่ ดื่มที่พับ อ่ะพ่อฝากไว้ก่อนนะพ่อฝากไว้ก่อน ปุ่น ตัวเบิ่ม
โอ้กราฟใหญ่เลย
ใช่ทั้งกองเลยเหรอ
เดี๋ยวแหกให้แป๊บนึง
ชีวิตอย่างนี้
ใครขู่เนี่ย
อีกตัวนั่นไง
ผสมพันธุ์อีกแล้ว
เต่าผสมพันธุ์นะเนี่ย
ไปเลย
มันผสมพันธุ์นะอย่างเงี้ยใช่พ่อ มันจะกัดตัวผู้อ่ะ เอ้าเอิม
อุ้ยจอมทัพให้จริง เก่งกว่าแม่อีก
เดี๋ยวดูว่าผสมพันธุ์กัน
โอเคครับ
ตัวเมียจะกัดตัวใหญ่ใช่ป่ะ
มั่ง
ถ้าตัวเมียกัดคอตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะมีเลือดให้ตัวเล็กกินนะ
จริงเหรอ
จะเชื่อไหม
ตัวเล็กนี่แม่
พ่อนกฟลามิงโก้อ่ะพ่อ
ครับ
นกฟลามิงโก้มันป้อนอาหารลูกไงไม่รู้หรอ ให้เพื่อนเจาะหัวมันให้เลือดไหลออกมาให้ลูกป้อนลูกไง
ตัวข้างในนั้นมันกินไหมน่ะ
แม่จ๊บนกฟลามิงโก้ป้อนอาหารไงไม่รู้หรอ เอาเลือดสมองของมันนะให้ลูกกินแม่
หรอ
ใช่นกฟลามิงโก้ป้อนอาหารเงี้ย
กินเหรอ
เคยเห็นอยู่นะที่มันตัวเมียมันเจาะหัวตัวผู้ใช่ไหมให้เลือดหยดให้ลูกกิน
อุ้ยอันนี้กินไม่บอกล่ะ กินก็ไม่บอก
ไม่ตัวนั้นขู่แม่
จะได้แบะให้ เอาให้ที่พื้นก็ไม่กิน
ครับ หนูมีแผนใหม่
โอ้ต้องให้กับปากแท้ พระคุณ
เอามา
อย่าแย่งกัน
เฮ้ยมันชนงั้นแม่ดูมันสู้กันแม่นะ เฮ้ยดูดิมันสู้กันดิ
อย่าทำเขา
เฮ้ยมันสู้กันนะแม่
ไอตัวนั้นกระดองเตกนั่นน่ะใช่ไหม
มันพุ่งชนอ่ะใช้กระดองชนอ่ะ แน่เห็นไหม
อย่าทำ
เดี๋ยวมาตายใช่ไหม
มันต่อสู้กันนะเด็กใช้กระดองชน แม่ เพิ่งเคยเห็น นี่
อย่าเธอไม่กินเธอก็ไม่กินส
มัน เดี๋ยวิมันก็ตายเองใช่ไหมแม่
ขอโทษนะ
คุณจับเชื่อไหมคุณพ่อเชื่อไหมโขกไปเรื่อยๆกระดองมันแตกก็ตายเลย
ไม่แตกหรอก ต่อสู้กันเฉย
นี่ไงอยู่ที่พื้นไง
ทำไมตัวนั้นไม่ทำไมตัวนั้นไม่เกาะสู้อ่ะ
เนี่ยอยู่ที่พื้นเนี่ยอยู่ที่พื้นเนี่ย
พี่จ๊บทำไมตัวนั้นไม่เกาะสู้อ่ะงงไหม
มันหิวอะลูก สวนได้กินอ่ะ
สงสาร ดูตัวใหญ่มองดิพ่อดูตัวใหญ่ดิ
มันเยี่ยวแล้วตัวเนี้ยมันเยี่ยว
จริงเหรอเอ้ยจริงด้วยเต่าฉี
จริงเหรอ
เฮ้ยตัวใหญ่สนใจแล้วสองตัวเนี่ย มันสีโอ้ย
เอ้ยน่ารักอะพ่อดูดิ
แล้วสีไหลเยอะมากเลยเนี่ย สีไหลเยอะ
เร็วกินไวๆตัวใหญ่จะมาแล้วเร็วกินเร็
ว้า
วๆตัวใหญ่จะมาแล้วเร็ว
ยกินไวๆ ตัวใหญ่จะมากินเยอะตัวใหญ่จะมากินสี
อุ้ยทำไมฉี่เยอะจังเนาะ
ใช่
อุ้ยอันนี้ให้สนุกอะรอบที่แล้วให้ไม่กินมันไม่กินแตงกวาพ่อว่าไหม
สีมาเรื่อยๆแหละใช่ไหม
แหมตัวเล็กอร่อยใหญ่เลยนะ
นั่นดิสีมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ
นั่นน่ะดูดิ
อุ้ยเพิ่งเคยเห็นเต่าฉี่เนี่ย
สีมา
นั่นหางมันนะแม่ใช่ไหม
เหรอ
เวลาฉี่มันจะหาไปข้างล่างข้างหลังแม่
อุ้ยน่าเอากระหล่ำมาแจกอีกอ่ะ
ทำไม มันสีเหรอ
มันดูกินอร่อยอ่ะ
ตัวใหญ่ก็เหยียบสีนะ
เนี่ยแม่ให้ตัวเนี้ยเนี่ยมันเลิกชนเพื่อนเลย เห็นนะ
แล้วดู
ดูดิ
เดี๋ยวหนูทำท่าทันจิโร่ผาก้อนหินให้ดู
ทำรอบนึงแล้วพอแล้วนะระวังไม้ โอเคอ่ะมาแม่ขอครับ
เมื่อไร
เนี่ยนี่ กินกันใหญ่เลย
เป็นเพื่อนกันเลยเหรอ
แล้วแม่โยนให้มันก็เหยียบนะดูนะพ่อเนี่ย
นึกว่ากินต่อ
ไม่กินน่ะ ดูดิ
มากันเพียบเลย
ว้าวคุ้มแล้วเนี่ยหัวนึงอ่ะ
นี่ โต๊ะจีนนะเนี่ย ดูมือกิน
หรือว่าไอ้ตัวนี้มันทำตัวนี้ก่อนตรงถึงกระดองแตก
เออจริงแฮะ
แล้วไอ้ตัวนี้มันก็ทำแก้
อาจจะเป็นไปได้
แก้แค้นคืน
เนี่ยกระดองแตกใช่ไหม
จอมทัพระวังนิ้วลูกตัวข้างๆนั้นยืนแล้วลูก
งับนิ้วนะ
ยืนขึ้นมาแล้วลูก
ไปลูกไป
มันอาจจะทำตัวนั้นกระดองแตกแล้วตัวนั้นมันอาจจะแค่แค้นก็ได้
อ่ะหนูล้างมือหนูล้างมือ
อาจจะใช่นะ
อาจจะเป็นไปได้เหรอ
ล้างมือให้สะอาด
เอ้าเฮ้ยรู้ไปไหน
อ้าว
หนูไปตอนไหนอะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอก
หนูไปตอนไหนอะ
อ่ะล้างมือลูกล้างมือให้สะอาด
ไม่รู้ตั้งนานเลยหนูไปตอนไหนอะ
แม่เอาถัง
โอ้ย เบาๆมันหนูไปตอนไหนอะ
เดี๋ยวแม่เอาถังกันนี้ไปคืนก่อนไป
เงินตำรวจจับด้วย
ใช่
ไม่เจอกันนานหลายปีนะ
ใช่ ลุงไปแล้วอ่ะลุงไปแล้วอ่ะ
หนูหายเหนื่อยเลย
ใครพากลับรถได้เนี่ยตอนเนี้ย
หาหลังมาเลยหาหลังมาดิกดไลค์ให้หน่อยหาหลังเดิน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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครพวกเรานะครับทั้งทางของเราไว้ไวสวัสดีครับ